จะพาไปเที่ยววัดป่าคลองกุ้งจังหวัดจันทบุรีครับ ซึ่งเป็นวัดใหญ่วัดหนึ่งอยู่ที่ ตำบลตลาดอำเภอเมืองจันทบุรี เป็นวัดที่ พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์หรือท่านพ่อลีธรรมทโร พระวิปัสสนาจารย์ชื่อดัง ท่านได้มาบุกเบิกสร้างเอาไว้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2478 นะครับหลังจากที่ ท่านได้ธุดงค์มาจากแดนอีสานไปถึงเมืองจันทบุรีนะครับ แล้วก็ได้พบ ที่ตั้งของวัดแห่งนี้ซึ่งเป็นป่าช้าเก่า มีความวิเวกมีความสงบ ซึ่งตอนนั้นท่านเดินทางมาพร้อมกับ พระอีกรูปหนึ่งแล้วก็สามเณรอีกรูปหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มี ท่านผู้ซึ่งได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส เช่นท่านขุนอำนาจอำนวยกิจ นะครับได้ กราบอาราธนาให้ท่านได้อยู่จำพรรษาณสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นที่เจริญศรัทธาของญาติโยมชาวจังหวัดจันทบุรี ท่านก็ได้รับอาราธนา เพื่อที่จะได้อยู่สร้างเป็นสำนักขึ้นมา และในเวลาต่อมาก็กลายเป็นวัดป่าคลองกุ้ง นะครับซึ่งก็เป็นบ้านป่าคลองกุ้งแต่เดิมนะครับกลายเป็นวัดป่าคลองกุ้งซึ่ง เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน มีศาสนสถานต่างๆเกิดขึ้นมาตามลำดับ นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ยืนยันถึงบารมีธรรมของ ท่านพ่อลีได้เป็นอย่างดียิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียน หรือวิหารท่านพ่อลีเอง รวมไปถึงเจดีย์ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ วัดแห่งนี้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็มีพระภาวนาปัญญาวิสุทธิ์หรือท่านพ่อเข้ม เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งเจ้าอาวาสก่อนหน้านั้นนะครับก็มี ต่อจากท่านพ่อลีธรรมทโรซึ่งท่านได้อยู่จำพรรษาที่นี่ประมาณ15ปี ก่อนที่ท่านจะไป ตั้งสำนักวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มีท่านพระครูสังฆรักษ์มงคลอภิมังคโลเป็น เจ้าอาวาสในลำดับต่อมา แล้วก็มีพระครูวินัยธรสันติสันติปาโลเป็นเจ้าอาวาสในลำดับที่3นะครับปัจจุบันนี้เป็นเจ้าอาวาสลำดับที่4นะครับ ซึ่ง สถานที่คือวัดป่าคลองกุ้งแห่งนี้นอกเหนือจากจะเป็นที่ตั้งของวัดแล้วนะครับยังมีศูนย์ เด็กเล็ก นะครับเรียกว่า เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 มีเด็กเล็กได้มาอยู่อาศัยมาเรียนหนังสือ นะครับภายใต้เมตตาบารมีธรรมของท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สร้างคนให้มีคุณค่าให้มีคุณภาพ นะครับภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนานะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับก็ยังมี วิหารท่านพ่อลีซึ่งพุทธศาสนิกชนที่เดินทางไปที่วัดป่าคลองกุ้งได้ไปสักการะนมัสการรูปหล่อท่านพ่อลีนะครับแล้วก็ใน อนาคตอันใกล้นี้นะครับก็จะมีการสร้าง รูปหล่อองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นรูปหล่อท่านพ่อลีธรรมทโรนะครับก็ติดตามดูนะครับว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วประดิษฐานแล้วจะเป็นที่เจริญจิตเจริญใจของพุทธศาสนิกชนมากเพียงใดนี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้ได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมแล้วก็ซึมซับถึงบารมีธรรมของท่านพ่อลีธรรมทโร วัดป่าคลองกุ้ง จังหวัดจันทบุรีครับ